สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาเนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ปี 65 เป็นคิวของราศีมังกรนะคะ ลัคนามังกร การแบ่งวันที่นะคะ ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยค่ะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ ใครกำลังดีลอยู่กับชาวลัคนาราศีมังกรเข้ามารับชมได้นะคะ เดี๋ยวเมย์เริ่มเปิดคำทำนายนะคะ จากการใช้ไพ่มโนโลจีนะ พลังงานที่ได้นะคะ ตรงนี้เป็นพลังงานทั่วไปนะคะ ก็คุณได้ breathe through the tension นะคะ be humble แล้วก็ see the big picture นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเครียดๆบ้างนะคะสำหรับชาวมังกร แต่ว่าจักรวาลอยากจะสื่อสารกับคุณบอกว่า อยากให้พักเบรกบ้างนะคะ คือทุกเรื่องเนี่ยเราควบคุมไม่ได้หรอก มันก็มีทั้งสิ่งที่ดีไม่ดีอะไรที่แก้ไขได้และไม่ได้นะคะ แต่อยากจะให้คุณอ่ะลองทำใจให้สบายบ้าง อะไรที่มันยังทำไม่ได้เนี่ยปล่อยวางไปก่อนนะคะ พักเหนื่อยพักหายใจ หาอะไรที่ชอบทำนะคะ Be humble นะคะ ก็คนเราเนี่ย proud of yourself อะดี ภูมิใจในตัวเองดีนะคะ มั่นใจในตัวเองดี แต่ว่าอย่าลืมว่าเราอย่าไปแสดงออกให้คนรอบข้างเขาเห็นมากเกินไป เวลาอยู่ร่วมกับคนรอบข้างอ่ะ ไม่จำเป็นจะต้องไปแสดงความมั่นใจอะไรมากมายนักนะคะ ให้เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนจะดีที่สุด มันจะดีต่อการทำงานของคุณนะคะ ดีต่อความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ See the big picture นะคะ ก็คืออยากให้มอง ในมุมกว้างๆมากกว่านะคะ ถ้าแบบทำอะไรอยู่แล้วมีปัญหา อย่าไปมองแต่เฉพาะไอ้จุดที่มีปัญหา แต่อยากให้มองความสำเร็จโดยเป็นภาพรวมอะนะคะ เรื่องความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน ถ้าเรามีปัญหากับแฟนบางเรื่อง แต่เรื่องอื่นๆที่เขาดีอะนะคะ เรื่องรอบๆตัวยิ่งใครแต่งงานแล้วเนี่ยมีอะไรดีๆมากมาย ให้มองภาพกว้างๆดีกว่านะคะ อย่าไปโฟกัสแบบผิดจุดอะไปโฟกัสอยู่สิ่งที่มันเป็นข้อด้อยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย มันไม่ได้ทำให้เราแบบ เจริญมากขึ้นหรือว่ามีความสุขมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะ ต่อมาจะเป็นการเปิดไพ่ tarot ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ ความรักโดยตรงนะคะ เราจะเปิดกันทั้งหมด 8 ตำแหน่งเหมือนเดิมนะ ตำแหน่งแรกนะคะ ตัวตนคุณมังกร ตำแหน่งที่2 ตัวตนของคนที่คุณรัก ตำแหน่งที่3 สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ตำแหน่งที่4 พลังงานที่คุณ2คนมีร่วมกัน ตำแหน่งที่5 สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่6นะคะ มุมมองที่เขามองคุณ ตำแหน่งที่7 อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ สุดท้ายจะเป็นบทสรุปนะ เดี๋ยวเมย์อ่านท้ายสำรับให้ก่อนนะคะ Ace of Pentacles กลับหัวนะคะ 7 เหรียญกลับหัว เด็กถือถ้วยกลับหัว แล้วก็ 6 เหรียญ จริงๆความสัมพันธ์อ่ะ มันก็มีความจริงใจต่อกัน มีการให้และรับที่เท่ากันนะคะ แต่ อาจจะมีบ้างที่ ขัดใจ อาจจะมีบ้างที่น้อยอกน้อยใจ หรือว่าคิดมากจนเกินไป มีความอดทนน้อย อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่า อย่างน้อยฝ่ายหนึ่งเนี่ยโมโหง่ายในช่วงนี้หงุดหงิดใจได้ง่ายนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ที่แบบ มันดีอยู่แล้วเนี่ย มันกลับดูแบบจากภายนอกแล้วดูเหมือนกับมีปัญหาดูเหมือนกับไม่มั่นคง แต่จริงๆอยากให้ระลึกถึงเสมอว่าคุณสองคนน่ะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ด้วยความจริงใจ การให้และรับที่เท่ากันเนาะ อย่างที่บอกค่ะ see the big picture นะคะ มองที่มุมกว้างดีกว่า อะไรที่มันเป็นเรื่องขัดใจขัดแย้งหงุดหงิดเล็กน้อยๆเนี่ยมองข้ามไปนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักนะ ค่ะ เรามาดูทีละใบเลยนะคะ ตำแหน่งตัวตนของคุณ คิงถือคทาไพ่ดี นะคะ ก็ จริงๆแล้วเรื่องส่วนตัวการงานการเงินเนี่ยถึงแม้จะมีบ้างที่ยังไม่ลงตัว แต่คุณควบคุมสถานการณ์ได้ดีนะคะ หรือว่าถ้าใครยังไม่สามารถควบคุมได้เนี่ย คุณก็กำลังที่จะทำได้ดีในช่วงของสิงหาคมนะคะ ก็กลับมามั่นคง กลับมามีแรงบันดาลใจ มี passion แล้วก็เป็นผู้นำได้อีกครั้งหนึ่ง เรื่องความสัมพันธ์เช่นเดียวกันคุมสถานการณ์ได้นะคะ ระมัดระวังแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่อาจจะขัดใจขัดแย้ง แล้วก็ระวังอารมณ์เราด้วยนะคะ เราได้คทาเนี่ยหมายถึงธาตุไฟ เป็นไปได้อาจจะมีอะไรมากระตุ้นทำให้เราโมโหได้ง่ายนะคะ อย่างที่บอก7เหรียญกลับหัวที่ท้ายสำรับอ่ะ อาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่โมโหง่ายนะคะ ตัวเขาเนี่ยได้8เหรียญกลับหัว ถ้าเรื่องส่วนตัวแฟนคุณต้องระวังนิดนึงนะคะ การงานการเงินอาจจะต้องแบบ ทำรายรับรายจ่ายใหม่นะคะ หรือว่ามีอะไรที่มันเสียหายไปบ้างนะคะ ต้องแก้ไข นะ ไม่ว่าจะงานหรือเงินเนี่ย เพราะว่าไพ่8เหรียญปกติตั้งตรงมันจะหมายถึงงานที่มัน smooth นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัว แต่พอกลับหัวเนี่ย มันเหมือนกับเป็นสัญญาณบอกเราว่ามีอะไรนะที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะ หรือว่าแก้ไขปัญหา เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณนะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ เรื่องทั่วไปอาจจะมีปัญหา แล้วก็อาจจะเกิดความห่างเหินมีช่องว่าง ต้องระมัดระวังเรื่องการขัดใจนะคะ อย่างที่บอก แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะ มันจะเป็นแค่เรื่องเนี้ยงอนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังเป็น justice ที่ขึ้นมากับหัว ระมัดระวังเรื่องของ ความไม่ยุติธรรมที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ อย่างที่เมย์เกริ่นไว้อะนะ เรื่องหลักๆไม่มีอะไร แต่จะเป็นเรื่องการขัดแย้งนะคะ ระหว่างคู่รัก ก็บางทีอาจจะแบบมีอีกฝ่ายหนึ่งพูดอะไรมาอีกฝ่ายหนึ่งโมโหง่าย แล้วก็ทำให้ทะเลาะกันนะคะ บรรยากาศไม่ค่อยดีอะไรแบบนี้ก็คือต้องหลีกเลี่ยงแล้วกันนะ เรื่องราวที่มันไม่ balance อะไรต่างๆนะคะ ต้องใจเย็นลงอะนะ พลังงานที่มีร่วมกันดีมาก10ดาบนะคะ ก็มันไม่ได้มีปัญหาใหญ่ๆที่มันยังคงอยู่ เพราะว่ามันจบไปตั้งนานแล้ว ใครที่เคยมีปัญหากันในชีวิตคู่เนี่ย ที่ว่าถึงขั้นจะต้องเลิกต้องลากันนะคะ เป็นประเด็นใหญ่ๆเนี่ย ตรงนี้คุณเคลียร์จบไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็คือเหลือแต่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ อย่างที่เมย์บอก ดังนั้นเดือนนี้มองว่าไม่มีอะไรเลยสิงหาคมนะ ก็ดีนะคะ ปัญหาใหญ่จบไปหมดแล้วเนาะ รวมถึงปัญหาหลักๆในชีวิตด้วยนะคะ ถ้าใครแต่งงานแล้วอาจจะหมายถึงเรื่องการงานการเงินเศรษฐกิจที่มันทำให้คุณกลุ้มใจมาตั้งนานแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันจบไปแล้วเนาะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้นะคะ คิงถือเหรียญขึ้นมากับหัว แฟนคุณน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการงานการเงินค่ะนะคะ ไพ่เหรียญเนี่ยขึ้นมา2ใบนะคะ ในตำแหน่งที่เกี่ยวเนื่องกับเขา แล้วก็ เป็นไพ่ที่กลับหัวทั้งคู่เลย เป็นไปได้ว่าต้องไปแก้ไขสถานการณ์การงานการเงินก่อน ช่วงนี้เวลาที่จะให้คุณน้อยมาก ดังนั้นอยากให้ทำความเข้าใจกันตรงนี้นะคะก็ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับงานเงินก็อาจจะเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าครอบครัวของเขาอ่ะคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหาที่เขาจะต้องไปดูแลนะคะ ต้องแบ่งเวลาไปอ่ะนะ มุมมองที่เขามองคุณตอนนี้เป็น Ace of Wands นะคะ ขึ้นมากับหัว เมย์มองว่าช่วงนี้สำหรับชาวมังกรนะคะ ต้องควบคุมอารมณ์นิดนึง เพราะว่าปกติ Ace of Wands ถ้าตั้งตรงมันก็หมายถึง passion อยู่แล้วนะคะ คือ passion มันดี แต่พอกลับหัวเนี่ยมันหมายถึงว่า passion มากเกินไป นะคะ คืออารมณ์อาจจะ แบบใจร้อนอะนะ อยากทำอะไรก็ต้องได้อย่างใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ถ้ามันเป็นเรื่องของงานมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว ถ้าเราใจร้อนมากเกินไปนะ จะทำให้เราขาดสติ เรื่องของความสัมพันธ์ยิ่งน่ากลัวนะคะ ไปบังคับแฟน ไปแบบมีความคาดหวังในตัวแฟนมากเกินไปอะไรเงี้ย ก็เมย์มองว่าในช่วงนี้เขาก็จะมองว่าเขาไม่สามารถตอบสนองความต้องการอะไรคุณได้นะคะ คุณอาจจะต้องการเวลาจากเขาแต่เขาทำให้ไม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่าคุณจะใจร้อนใส่เขานิดนึง อันนี้ต้องพยายามปรับนะเรื่องของอารมณ์นะคะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์เป็นไพ่8ดาบ ยังมีปัญหาในโลกใบนี้อีกเยอะแยะนะคะ เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ มีโรคระบาดโรคใหม่ๆก็เข้ามาอีกนะคะ แล้วก็เรื่องของ น้ำมันแพงเนี่ยนะคะ การสู้รบยังคงอยู่อะไรเงี้ย มันก็เป็นความเครียด ไอ้พวกแบบความเครียดที่เราควบคุมไม่ได้ตรงนี้อยากให้ตัดออกไปนะคะ อย่าเอามันมาปะปนกับ ชีวิตคู่หรือว่าชีวิตรักนะ ตรงนี้เป็นไปได้เหมือนกันแหละ ที่แฟนคุณเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาติดขัดนะคะ เนื่องมาจากเศรษฐกิจไม่ดี งานอาจจะมีปัญหา มันก็เลยส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ได้นะ ถึงได้บอกว่าต้องแยกแยะนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจแฟนดีกว่านะคะ บทสรุปนะคะ2คทากับหัวนะคะรอคอยอะไรยังต้องรอต่อไปนะคะช่วงเวลาที่จะได้ใช้ร่วมกันนะคะ The Magician ก็ยังกลับหัวปาฏิหาริย์แห่งรักกำลังมาแล้วนะคะแต่อาจจะยังไม่ใช่ในเดือนสิงหาคมช่วงเวลาดีๆอาจจะต้องรอไปก่อนนะคะต่างคนต่างจะต้องเดินทางหรือว่าต้องทำงานนะคะไพ่ Chariot ความแตกต่างหรือว่าการห่างเหินกันประมาณนี้แต่ยังไงก็ยังมีความเป็นคู่กันอยู่เนาะแล้วก็ Judgment นะคะขึ้นมากลับหัว Justice ก็กลับหัว Judgment ก็กลับหัว อะไรก็ตามที่มันมากระทบกระเทือนใจเราที่รู้สึกว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์อย่าไปคิดมากนะคะเพราะว่าจากพื้นฐานความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยมันเป็นการให้และรับที่เท่ากันเพียงแต่ตอนนี้สิ่งที่มันไม่ balance ก็คือช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันคือแฟนเนี่ยอาจจะยุ่งมากไม่มีเวลาให้คุณนะคะตรงนี้ต้องทำความเข้าใจนะ หน้าไพ่สลับข้างกันได้นะคะ เดี๋ยวช่วงต่อไปจะเป็นไพ่ Oracle นะคะ Very soon Passion นะคะ Finance and Career ก็เร็วๆนี้นะคะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์ช่วงเวลาที่ได้ปรับความเข้าใจและได้อยู่ร่วมกันก็จะ เกิดขึ้นนะคะไม่นานเกินรอนะ Passion นะคะคุณได้ King ถือคทา Passion ก็ขึ้นมาอีก Finance and Career ก็ขึ้นมาอีกอย่างที่เมย์บอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนของการทำงานตัวคุณเองก็ควบคุมสถานการณ์ได้ดีมี Passion ที่จะทุ่มเทกับการงานตัวแฟนคุณเช่นเดียวกันนะคะแต่ของเขาอาจจะเป็นเรื่องของการต้องแก้ไขปัญหางานส่วนตัวดังนั้นเนี่ยมองจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยความสัมพันธ์หลักๆปัญหาเก่าจบแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเดือนที่คุณสองคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่ร่วมกันโดยเฉพาะแฟนจะไม่มีเวลาให้คุณต้องพยายามทำความเข้าใจนะคะไพ่ขึ้นมาตอกย้ำ แล้วก็ ไม่นานเกินไปนะคะเขาก็จะมีเวลาให้คุณเหมือนเดิมนะยังไงก็รอช่วงเวลานั้นนะคะความรักยังดีอยู่นะคะหลักๆแล้วนะ ก็ต้องทำความเข้าใจกันค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่คำแนะนำนะคะ มี in the near future นะคะ มี meditation bring answer แล้วก็ definitely no นะ Definitely no เนี่ยนะคะ อะไรที่เป็น toxic เป็น negative ตัดทิ้งนะคะ อย่าคิดลบนะคะ โดยเฉพาะกับเรื่องของความรักกับแฟนเนี่ย ถ้าเขาไม่มีเวลา ไม่ใช่ว่าเขาไปมีคนอื่น เขาแค่แบบยุ่งวุ่นวายเรื่องของการงาน เรื่องครอบครัวเขานะคะ อันนี้ตอกย้ำนะคะ negative อะไรต่างๆ ตัดทิ้ง meditation bring answer ทุกปัญหาแก้ได้ด้วยการใช้สตินะคะ ใจเย็นๆนะ ไพ่เป็นในทิศทางเดียวกันหมดเลย คือเดือนนี้ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดี สิงหาคมนะคะ เดือนแห่งธาตุไฟด้วยนะ คุณจะโดนกระตุ้นอารมณ์ได้ง่าย หงุดหงิดง่าย ใช้สติมากๆนะคะ ทุกเรื่องในชีวิต In the near future เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่นานเกินรอนะคะ ไพ่ขึ้นมาตอกย้ำ ไม่น่าจะเกินเดือนสิงหาแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับสู่สภาวะปกตินะคะ ก็จะแบบไม่มีอะไรที่ทำให้คุณหงุดหงิดใจนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ชาวมังกรนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ เมย์ฝากคุณกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเมย์โปรโมทนิดนึงนะคะสำหรับใครที่สั่งซื้อหินมงคลนะคะ ในช่วงนี้ก็จะมีของแถมนะ เป็นเครื่องรางนะคะ เมย์ทำให้เป็นพิเศษเลยนะคะ ก็จะเป็น rose quartz ไหมทอง แล้วก็ moonstone สามารถเลือกได้เลยอยากได้แบบไหนนะคะ ก็ทุกออเดอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ที่ราคาเท่าไหร่นะคะ ก็จะแถมเหมือนกันหมดเลยนะคะ แล้วก็คุณสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ จะเลือกแพ็กเกจแล้วก็เลือกหินก็ได้นะคะ ค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนนะ สวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chaiyo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ